สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะ Alisamagiciantarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตดวงความรักของเพื่อนๆนะคะ ประจำช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะคะ 16-31 มกราคม 2565 นะคะ เพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading นะคะ ดวงทั่วไปค่ะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะ ดูเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ บางท่านอาจจะได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แม่หมอจะอ่านดวงสำหรับเพื่อนๆคนมีคู่ก่อนนะคะ เพื่อนๆคนโสดจะอยู่ในช่วงท้ายของคลิปนี้ค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆชาวธนูนะคะ ได้เป็นไพ่4ดาบนะคะ ดูเหนื่อยจังเลยค่ะ ไพ่4ดาบนะคะ โอเค มีพลังงานของ5เหรียญค่ะ มีพลังงานของ The Holy King นะคะ มีพลังงานของเด็กถือดาบนะคะ มีพลังงานของควีนถือดาบค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่4ดาบค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนาะนะคะ เพื่อนๆเองอาจจะรู้สึกถึงความเหนื่อยไหมนะคะ ไม่อยากทำอะไร บางคนอาจจะรู้สึกท้อใจก็ได้เนาะนะคะ ไพ่ใบนี้คือคนที่สู้นะคะ คือคนที่พยายามทำทุกๆอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ อยากจะวางดาบลงไปแล้วนะคะ ขอลงไปนอนเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้เห็นไหมคะเนาะ คือคนที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เหนื่อยจากความคิดค่ะ หรือเหนื่อยจากการกระทำก็ได้เนาะนะคะ มาดูกันในส่วนของความสัมพันธ์มีอะไรเอ่ย มีไพ่5เหรียญนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นในเรื่องของใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ทุ่มเทค่ะนะ หากเป็นคุณที่เหนื่อยนะคะ แล้วก็ทุ่มเท ไพ่5เหรียญใบนี้ค่ะ สื่อถึง คนที่นะคะ เสียสละค่ะ คนที่ให้ทุกๆอย่างนะคะ บางคนอาจจะเสียสละเวลาค่ะ บางคนอาจจะเสียสละทั้งทรัพยากรของมีค่าด้วยนะ แต่สิ่งที่ได้กลับมาค่ะ ไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการ ได้ไม่เท่ากับที่เราคาดหวังก็ได้นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆค่ะ อาจจะไม่มีการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยมากเพียงพอนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะดูจืดจางได้ในบางคู่บางคนนะคะ มีไพ่ The Holy King ด้วยนะคะ บางคู่นะคะ คนรักของเพื่อนๆหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะ ที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ ปลีกตัวเก็บตัวนะคะ มันเหมือนกับคล้ายๆว่า มีเรื่องของระยะห่างกันแล้วเนาะนะคะ นะคะ ไพ่ใบนี้คือคนที่แบบคนรักอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคนนะคะ หรือว่าเขาก็อาจจะมีมุมมองนะคะ หรือเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินอะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกันก็ได้นะคะ คนรักของเพื่อนๆรวมถึงอาจจะเป็นคนที่มีอายุห่างจากเรามากๆเลยนะคะ อายุห่างแบบ10 ปีขึ้นไปเลยเนาะบวกลบนะคะ อาจจะอายุมากกว่าเรา10 ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ มีไพ่เด็กถือดาบแล้วก็ควีนถือดาบสื่อถึงว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธนูนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการถือดาบใส่กันไหมนะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้ไหมต่างคนต่างมีจุดยืนเป็นของตัวเองค่ะ ต่างคนต่างมีมุมมองเป็นของตัวเอง ต่างคนต่างมีกำแพงนะคะ ไพ่2ใบนี้นะคะ สื่อถึงความเครียดค่ะ บางคนอาจจะบางคู่นะทะเลาะกันนะคะ บางคู่ค่ะคือทะเลาะกันค่ะ หรือบางคู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่ดื้อเหมือนกันทั้งคู่ ดื้อคืออะไร มีจุดยืนไงนะคะ มีมุมมอง มีเหตุผล ฉันก็มีจุดยืนของฉัน ฉันมีเหตุผลของฉัน อีกคนนึงอีกฝ่ายนึงก็รู้สึกเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะดูเหนื่อยเนาะนะคะ ดูเหนื่อยได้นะคะ ในปักนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะ คนรักของเพื่อนๆค่ะ เขารู้สึกยังไงนะ ไพ่เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ควีนถือดาบ สื่อถึงว่าบางคู่บางคนนะคะ เป็นคู่ที่ไม่ค่อยคุยกัน ไม่ค่อยคุยกันแบบไหน ไม่คุยกันเลย <laughs> ก็ได้นะ นะคะ เหมือนแบบพอโกรธกันงอนกันแล้วก็ไม่คุยกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่ The Lovers นะคะ คนรักของเพื่อนๆนะคะ บางคู่บางคนอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกอะไร เป็นคนที่มีแรงดึงดูดนะคะ เป็นคนชอบเรียนรู้ ช่างพูดช่างคุย ช่างเจรจานะคะ เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมด้วยนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการสื่อสารด้วย มีไพ่ The Hermit นะคะ ไพ่ฤาษีใบที่2นะคะ บางคู่เป็นชาวกันลัคนากันเนาะนะคะ อย่างที่อ่านไป มีไพ่10ถ้วยด้วยนะคะ มีไพ่5เหรียญมาใบที่2แล้วเนาะนะคะ มีไพ่8ถ้วยนะคะ แม่หมอมองว่าคนรักของเราค่ะ มีความรู้สึกน้อยใจเนาะนะคะ ตัวของเขาเองอะได้ The Lovers อะ เขายังรักคุณอยู่เนาะ บางคู่นะคะ คนรักของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หากไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะ คนรักของเพื่อนๆค่ะ เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวเนาะนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือเขาอยากจะมีครอบครัวของเขาเป็นตัวเป็นตน อยากมีครอบครัวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความรู้สึกให้กับเรามากๆ 5เหรียญนะคะ คือคนที่ เขาเหมือนเขารู้สึกว่าเขาทำทุกๆทางไปแล้วนะคะ สิ่งใดที่เขาทำเนี่ย คือเขาก็ทำไปหมดแล้วนะคะ เขาทำเท่าที่เขาสามารถทำได้นะคะ บางครั้งเขารู้สึกน้อยใจค่ะ ถ้าคู่ไหนนะคะ เป็นรักที่แบบไม่ เนี่ยไม่ชัดเจนเนาะนะคะมันมีความคลุมเครือ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ แต่ถ้วยคือถ้วยใบหนึ่งล้มลง มันเติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็ม บางครั้งเขาก็รู้สึกน้อยใจ บางครั้งเขาก็อยากเดินหนี บางครั้งเขาก็อยากออกไปจากความสัมพันธ์นี้ให้มันพ้นๆไปเลยนะคะ แต่ว่าทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมยังไม่ไป มีไพ่ The Lovers เขายังรักคุณอยู่เนาะนะคะ แม่หมอมองอย่างนี้ บางคู่นะคะ เป็นรักที่มีทางเลือกนะคะ มีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ได้นะคะ เห็นไหมนะคะ ไพ่ The Lovers นะคะ ยังเป็น choice เป็น option ของกันและกันอยู่ แม่หมอมองว่าตัวของเขาเองค่ะ ก็มีความคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกให้ความสัมพันธ์นี้มากๆ The Hermit สื่อถึงคนที่พยายามหาทางออก อาจจะเป็นช่วงที่เขาต้องการปลีกตัว และเก็บตัวเพื่อหาทางออกกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยก็เป็นไปได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วในฝั่งของคุณล่ะคะ คุณรู้สึกยังไงเอ่ย เพื่อนๆชาวธนูนะคะ อาจจะดีอยู่คนที่เกิดในธาตุลมเนาะนะคะไพ่ดาบมาเยอะนะคะ คนรักของเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะ ซึ่งคนธาตุลมเป็นคนที่มีความฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนค่อนข้างมีเหตุผลนะคะ แล้วก็บางคนนะคะมองว่าเขาเป็นคนดื้อรั้นนะคะ บางคนมองว่าเขาเป็นคนเอาแต่ใจ บางคนมองว่าเขาเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร บางคนอาจจะดูแข็งๆ บางคนอาจจะดูเย็นชานะคะ แต่จริงๆเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ ใจบางนะคะ เป็นคนใจบาง เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วเขาเป็นคนรักอิสระเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในฝั่งของคุณคุณรู้สึกยังไงคะ มีไพ่8เหรียญค่ะ มีไพ่3ดาบนะคะ มีไพ่ The High Priest ค่ะ มีไพ่ Nature นะคะ บางคู่นะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ โอเค มีควีนถือถ้วยมาด้วย แม่หมอมองว่าในฝั่งของตัวคุณเองนะคะ คุณเองคุณมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีความผูกพันกันนะ บางคนอาจจะแบบคบกันคุยกันมานาน บางคนอาจจะแบบอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีระยะห่างเกิดขึ้นไหมอะนะคะ ไพ่ High Priest สื่อถึงตัวของเราเองเราก็รู้สึกว่า เหมือนจะเริ่มเข้าใจกันแล้ว เหมือนจะเริ่มเรียนรู้เหมือนมันจะไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยตอนเนี้ยมันเหมือนกับมันมีบางอย่างที่เราต้องเก็บเอาไว้ในใจ เราพูดได้ไม่หมด เราพูดได้ไม่เต็มปากนะคะควีนถือถ้วย มันมีความกังวลใจในใจลึกๆนะคะ บางครั้งบางคนอาจจะไปรับรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่อยากจะรู้อะแต่ไปรับรู้แล้วมันทำให้เราเจ็บ นะคะ3ดาบ อาจจะเป็นรักสามเศร้าเรา3คนก็ได้บางคนอาจจะไปพบเจอว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ มีไพ่เนเจอร์ด้วยนะคะสื่อถึงความผูกพันค่ะตัดยากจังเลยบางคนอาจจะตัดยากตัดเย็นตัดไม่ขาดสักทีนึงทำไมนะทำไมอยากจะตัดอยากจะมีสติอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่พอออกมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็คิดถึงนะคะคิดถึงเป็นห่วงสบายดีไหมทำอะไรทานข้าวหรือยังอยากพูดอยากคุยนะคะมันเป็นเรื่องของความผูกพันการติดบ่วงติดห่วงกับใครสักคนหนึ่งไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของคู่กรรมนะคะ บางคนรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เราอยากคุยด้วยตลอดเวลาบางคนอาจจะรู้สึกว่าเขาตรงสเปคกับเรามากๆนะคะ ไพ่8เหรียญก็ต้องพยายามนะคะที่จะแบบ ประคับประคองไปเนาะนะคะ เหมือนกับตัวของเราเองค่ะก็รู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วในมุมของเราเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากคนรักเขาสามารถฝากข้อความผ่านคลิปนี้ได้นะคะคนรักอยากฝากบอกว่าอะไรเอ่ยขอข้อความจากคนรักด้วยค่ะ Queen of Wands Knight of Wands Nine of Wands Nine of Swords นะคะและ6ถ้วย คนรักเขาอยากฝากบอกเรานะคะว่าตัวของเขาเองค่ะ เขาห่างๆไปเนาะนะคะเขาก็ยังคง เป็นห่วงเรานะคะ นะคะเขาก็ยังคงเฝ้ามองเราอยู่นะคะแล้วก็ยังคอยสอดส่องนะคะ ตัวของเขาเองค่ะอาจจะมีเรื่องราวที่ให้ต้องคิดมากและคิดเยอะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาของการที่แบบเขาต้องเผชิญหน้านะคะกับความท้าทายในชีวิตในเรื่องของการงานหรือธุรกิจนะคะ ไพ่เก้าไม้บางครั้งเขาก็รู้สึกระแวงบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรามันมีกำแพงเข้ามาขวางกั้นระหว่างเราทั้งคู่นะคะ บางครั้งค่ะเวลาที่เกิดปัญหานะคะหรือว่าทะเลาะกันเขาก็เครียดนะคะแล้วก็คิดมากเหมือนกัน นะคะ แต่ไพ่6ถ้วยนะคะสื่อถึงสิ่งที่เขาคิดนอกเหนือจากความเครียดนะคะแล้วก็เรื่องราวที่เป็นประเด็นในความสัมพันธ์ตัวของเขาก็ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆในอดีตด้วยนะคะ ความทรงจำที่เคยมีร่วมกันนะคะการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ความทรงจำดีๆและห้วงเวลาโมเมนต์ดีๆที่มีร่วมกันเขาก็คิดถึงตรงนั้นด้วยมันยังอยู่ในความทรงจำอยู่ในส่วนลึกของหัวใจเขาอยู่เสมอนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนกับเป็นช่วงที่เขาอาจจะต้องได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เดินทางไหมคะงานที่ทำนะคะหรือธุรกิจที่ทำอาจจะต้องเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนาะนะคะเป็นช่วงของการ มองออกไปข้างหน้านะคะแล้วก็ ทำเพื่อนะคะทำเพื่อตัวเองทำเพื่อหน้าที่ของตัวเองเนาะนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันว่า พลังงาน outcome ในปักนี้จะเป็นยังไงนะคะ มีไพ่2เหรียญนะคะ มีไพ่10ดาบค่ะ มีไพ่5ถ้วยค่ะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ มีไพ่ควีนถือไม้นะคะ พลังงานเอาคำนะคะแม่หมอมองว่าเพื่อนๆเองบางคนอาจจะรู้สึกลังเลใจแล้วเนาะนะคะบางคนอาจจะรู้สึกเสียใจเจ็บปวดบางคนอาจจะรู้สึกถึงความผิดหวังหรือความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะ เรื่องราวค่ะที่มันเป็นประเด็นนะคะเราอาจจะยังคงโฟกัสกับมันอยู่ก็ได้หรือเรื่องที่มันเป็นประเด็นที่เราทั้งคู่อะค่ะ มีความท้าทายกันเนาะนะคะ ท้าทายกันเรื่องที่มันเป็นถ้วยที่ล้มลงอะนะคะเราก็ยังมองมันแล้วก็ยังจำมันอยู่นะคะ จริงๆไพ่ใบนี้มันมีเรื่องราวดีๆอยู่ด้วยเนาะนะคะแต่ว่าตัวของเราค่ะก็ยังคงไม่ลืมนะคะหรือว่ายังคงไม่สามารถพาตัวเองออกไปจากความรู้สึกเหล่านั้นหรือการโฟกัสกับความรู้สึกเหล่านั้นที่ทำให้เราเสียใจนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญกับ Queen of Wands แม่หมอมองว่า ใดๆก็ตามนะคะแม้ว่าเพื่อนๆเองอาจจะมีความรู้สึกเสียใจนะแม่หมอมองว่ามันก็ยังคงมีความปรับเขาเรียกอะไรการปรับตัวนะคะ การปรับตัวอยู่แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างนิ่งในพื้นที่ของตัวเองนะยังไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะNine of Pentacles นะคะแล้วก็ Queen of Wands มันเหมือนกับยังกอดความสัมพันธ์เอาไว้นะคะแล้วก็ ใครสักคนหนึ่งนะคะกำลังมองหาทางออกอยู่ด้วยนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆค่ะจะได้หันกลับมาคิดทบทวนเนาะนะคะใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นนะคะจะดูห่างๆไปนะคะมี The Old King ความสัมพันธ์ถูกแขวนเอาไว้นะคะไม่ได้หายไปไหนนะคะแล้วก็กำลังหาทางแก้ไขเรียนรู้และ เรียนรู้กันและกันนะคะเป็นช่วงของการเรียนรู้กันและกันนะคะ บางครั้งค่ะความสัมพันธ์นะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องเรียนรู้กันนะคะบางครั้งมันก็ไม่ได้ราบรื่นไปทุกๆวันหรอกเนาะนะคะเหนือสิ่งอื่นใดค่ะต้องถามตัวเองนะว่า เขาคือคนที่ใช่ไหม นะคะถ้าเขาคือคนที่ใช่จริงๆแล้วเราแบบยังรู้สึกผูกพันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์มันต้องอดทนอะนะคะเนาะ ความรักมันต้องอดทนต้องใช้เวลานะคะเรามาถามไพ่ Whisper of Love Oracle กันนะคะว่าเขาอยากจะแนะนำอะไรกับเราบ้าง Simple acts of kindness นะคะ Kindness energize you and bring happiness to those and around you นะคะ The only thing that is real is love. Shift your focus back to love. Be authentic นะคะ Be real and true to who you are and how you feel นะคะ ไพ่ Whisper อยากจะกระซิบบอกกับเพื่อนๆนะคะว่า จง แสดงออกซึ่งความเมตตากรุณาต่อกันนะคะ ความเมตตากรุณาต่อกันนะคะ จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับคุณนะคะ แล้วก็นำพาความสุขมาสู่คนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ มีเพียงสิ่งเดียวนะคะ ที่เป็นเรื่องจริงก็คือเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ หากเราไปโฟกัสกับเรื่องอื่นนะคะ หรือตอนนี้เราไปให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นที่อยู่รอบตัว จงหันกลับมาใส่ใจเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ Be authentic นะคะ จงเป็นคนที่พิเศษ เป็นคนที่ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็จงจริงกับตัวเอง จริงใจกับความรู้สึกของตัวเองและคนที่คุณเป็น หรือสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ เมื่อเราจริงกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ เราจะเจอทางออก ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในสถานการณ์จุดไหนของความสัมพันธ์ เพื่อนๆจะเจอทางออก นะคะ อันดับแรกยอมรับความจริงก่อน ยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองให้ได้ เรารักเขาไหม เราต้องการเขาไหมนะคะ เราอยากแก้ไข เราอยากร่วมมือ เราเดินหน้าไปด้วยกันไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่ Whisper of Love Oracle อยากจะแนะนำนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนโสดชาวธนูนะคะ เรามาดูว่าพลังงานปักนี้จะเป็นยังไงนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆใบแรกได้เป็นไพ่10ดาบนะคะ มีพลังงานของ7ถ้วยค่ะ มีพลังงานของคิงถือถ้วยค่ะ มีพลังงานของ1ถ้วยค่ะ มีพลังงานของ8ไม้ค่ะ ขอขยายนะคะ ได้เป็นไพ่7เหรียญนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆคนโสดชาวธนูนะคะ ได้เป็นไพ่10ดาบนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงความรู้สึก เสียใจเนาะนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกที่ เราอาจจะมีความคิดมากไหมนะคะ หรือว่าเรื่องราวอะค่ะที่ทำให้เราเสียใจในอดีตก็กลับมาวนเวียนในความคิดของเราได้เนาะนะคะ บางคนนะคะอาจจะเพิ่งเป็นโสดนะคะ บางคนอาจจะเป็นโสดเพราะ เกิดจากการถูกแทงข้างหลังมา หรือว่าเกิดจากการถูกหักหลัง เกิดจากการที่คนรักไม่ซื่อสัตย์ต่อเราก็ได้นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เราจบลงไปมันทำให้เราเสียใจมากๆเลยเนาะนะคะ ไพ่10ดาบนะคะ ก็คือเจ็บมากนะคะ แผลลึกนะคะ แล้วก็ตัวของเราก็พยายามเยียวยาตัวเองอยู่เนาะนะคะ มาดูกันว่าในอดีตค่ะเกิดอะไรขึ้นมี7ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆมีไพ่ถ้วยมาหลายใบแปลว่ารักมากนะคะ มีความรู้สึกมากนะคะ แล้วก็อาจจะแบบมีความเขาเรียกอะไรทุ่มเทเนาะนะคะ ทุ่มเทให้กับคนรักมากๆเลยนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากความรักมากๆ หรือความรู้สึกที่มีมากมายนะคะ อาจจะเป็นความคิดมากตามมาด้วยนะคะไพ่7ถ้วยนะคะ การจินตนาการค่ะ ความคิดมากนะคะ หรือว่า ลักษณะของความสัมพันธ์ในอดีตอาจจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกของกันและกันก็ได้นะคะ บางคู่นะคะ ความรักของเพื่อนๆค่ะ มันมีบางอย่างที่เราต้องเก็บความรู้สึกเก็บบางอย่างไว้ในใจเนาะนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกสับสน บางคนอาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงก็ได้ ในใจลึกๆนะคะ แม้ว่าเราอาจจะสื่อสารข้อความสื่อสารคำพูดออกไปนะคะ แต่ว่าภายในใจลึกๆก็รู้สึกหวั่นไหว รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกไม่ซีเคียวภายในนะคะ คือก็ได้แต่เฝ้ามองนะคะ เฝ้าดูแล้วก็พยายามแบบเรียนรู้แล้วก็ประคองความสัมพันธ์ไปเนาะนะคะ ไพ่8ไม้ พยายามพูดคุย พยายามเรียนรู้ พยายามสื่อสารกันนะคะ ขอขยายเพิ่มเติมนะคะ ได้เป็นไพ่ High Priest นะคะ แต่ความสัมพันธ์มันทำให้นิ่งไปนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่อง4เหรียญ เรื่องของความหึงหวง เรื่องของความเป็นห่วงนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า คนนึงนิ่งนะคะ ส่วนอีกคนนึงอยากสื่อสาร พูดเยอะๆ อยากจะพูด อยากจะคุยด้วยนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็ดูนิ่งนะคะ นะคะ คนรักในอดีตของเพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดใน High Priest นะคะ ชาวพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะ แฟนเก่าของเราเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ มีพลังงานของ7ถ้วยค่ะ มีไพ่ The Devil นะคะ มีไพ่1เหรียญ และมีไพ่ The Empress ค่ะ แฟนเก่าของเราบางคู่บางคนอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ หรือชาวมังกร ลัคนามังกรอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ในบางคู่บางคน ตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่า เขาค่อนข้าง เซนซิทีฟเนาะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างคิดมากนะคะ ตัวตนของเขาได้เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ คือการหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่เติมไม่เต็มเนาะนะคะ ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ความรู้สึกถึง สิ่งที่เขาพยายามทุ่มเทนะคะ ก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะด้วยนะคะ หรือคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่นะคะ แต่ว่าทำไมแต่ยากจังเลยนะคะ7ถ้วยอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของกันและกันอยู่ด้วยนะคะ มีไพ่1เหรียญความสัมพันธ์อาจจะเป็นเรื่องของการ support ซึ่งกันและกันบางอย่าง หรือผลประโยชน์ร่วมกันบางอย่างก็ได้นะคะ การช่วยเหลือเรื่องของการงาน การช่วยเหลือเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ ไปเจอนะคะ คนที่เป็นสายเปย์นะคะ หรือเขาอาจจะไปเปย์คนนั้น หรือคนนั้นมาเปย์เขาก็ได้นะคะ แต่มีเรื่องของการช่วยเหลือ support กันด้วยนะคะ The Empress นะคะแม่หมอว่าเขาน่าจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะที่เขาก็รู้สึกถูกอกถูกใจนะคะแล้วก็อาจจะมีการสานสัมพันธ์ในเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะแต่ว่ามีไพ่ใบนี้นะคะสื่อถึงเป็นลักษณะของความรู้สึกภายในใจของเขามันค่อนข้างปั่นป่วนมันค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงนะคะไม่เสถียรนะคะมีความรู้สึกเป็นห่วงและผูกพันกับใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยนะคะยังผูกพันยังติดห่วงติดบ่วงกับใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เขาเพิ่งเดินออกมาก็ได้นะคะไพ่ The Devil ค่ะคือไพ่ของ ไพ่คู่กรรม นะคะตัดกายแล้วแต่ใจยังไม่ตัดนะคะ The Empress แม้ว่าจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ชื่นชอบมากๆนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เขามองไว้ว่าเป็นแม่ของลูกเขาเป็นพ่อของลูกเขาหรือเขาอาจจะไปเจอคนที่เคยนะคะมีบุตรมีลูกก็ได้นะคะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะของเพื่อนๆคนโสดนะคะคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในปักนี้จะเป็นยังไงนะคะแนวโน้มของความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงหากมีเข้ามาหรือว่ามีเข้ามาแล้วนะคะจะเป็นลักษณะยังไงคะ มีไพ่10ถ้วย คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เคยมีครอบครัวแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ให้เช็คดีๆนะจ๊ะ มีไพ่ The Holy King ค่ะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกันนะคะ หรือเป็นคนที่อายุห่างจากเรามากๆเลย 10 ปีขึ้นไปบวกลบนะคะ คนคนนี้อาจจะรับราชการนะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือคนที่เป็นศิลปินนะคะ เป็นคนที่ ชอบคิดชอบเขียนชอบประพันธ์นะคะ เป็นนักคิดนักเขียน นักประพันธ์นักกวีนะคะ เขาเรียกศิลปินสูงนะคะ อารมณ์ติดนะคะ มีไพ่2เหรียญนะคะ มีไพ่เดอะโครนค่ะ อาจจะเป็นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ด้วยนะคะ หรือ เป็นคนที่มีพลังในตัวเองนะคะ มีไพ่10ไม้ เป็นผู้นำค่ะ คนนี้เป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีความคาดหวังในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่อารมณ์นะคะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ คนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ เหมือนกับตัวของเขาอ่ะ มีความเป็นผู้นำแต่ว่าเป็นคนไม่ชอบแสดงออกนะคะ เป็นคนที่ชอบคิดวิเคราะห์นะคะ เป็นคนที่ชอบเขาเรียกอะไร กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกบางเวลานะคะ แต่ว่าจริงๆเป็นคนที่ภายในอ่ะก็จะมีการใช้ความคิดเยอะ เป็นคนที่คิดมากนะคะ สองเหรียญสื่อถึงลักษณะของความลังเลใจนะคะ ตัวเลือกทางเลือกอยู่นะคะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้ค่ะเป็นคนที่ไม่ง่ายนะคะ เป็นคนที่ไม่ง่าย เป็นคนที่ต้องใช้ความอดทน หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างท้าทายนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างท้าทายความสามารถของเราที่เราจะไปแบบสานสัมพันธ์กับเขานะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูง แล้วก็อาจจะมีความแบบแปรปรวนทางอารมณ์ได้บ้างนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัว แล้วก็ตัวของเขาค่ะกำลังตามหาคนที่จะมาเป็นครอบครัวกับเขานะคะ เขาเป็นคนอบอุ่นนะคะ คือภายนอกคนอาจจะมองว่าเขาดู เข้าใจยากจัง นะคะ แต่จริงๆภายในเป็นคนอบอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากเขาเข้ามานะคะ เขาจะ take action ยังไงบ้างคะ มีไพ่เก้าถ้วย คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะคะ มีไพ่สามไม้ มีไพ่อัศวินถือเหรียญ มีไพ่ฮาเวส เขาเองอาจจะเป็นชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ มีไพ่อัศวินดาบนะคะ แม่หมอมองว่าหากเขาเข้ามาคนคนนี้เป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเลือก เป็นคนที่ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเขาดูเข้าใจยากจังอย่างที่บอก <laughs> อยู่ติดนะคะ บางคนดูลึกลับนะคะ โอ้แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆของเราก็ได้ หรือคนที่เราเคยดีลเคยดูเคยคุยด้วยในอดีตกลับมาวนเวียนก็ได้นะคะ โอเค ลักษณะของความสัมพันธ์อย่างที่บอกว่าก็มองหานะคะ แล้วอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือก เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาเร็วไปเร็วได้นะคะ หรือว่าไม่ค่อย stable นะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะโผล่โผล่โผล่ on on off off นะคะ เนี่ยนะคะเหมือนเขากำลังมองอยู่อะนะคะ แล้วก็หมอรู้สึกว่าเขาอาจจะยังมีใครสักคนหนึ่งที่เขาแบบรอคอยอยู่ด้วยก็ได้นะคะ นะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานเอาคำกันนะคะ ว่าปักนี้จะเป็นยังไงคะ หากเพื่อนๆนะคะกำลังตามหาคนที่มีเสน่ห์นะคะ ติดๆนะคะ <laughs> โลกส่วนตัวสูง อารมณ์ศิลปินสูงนะคะ ชอบแบบมีอารมณ์สุนทรีนะคะ เหมือนศิลปินอะนะคะ เหมือนนักดนตรีอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบเป็นคนที่ ดูฉลาดนะ แต่แบบเป็นคนแบบคมในฝักอะนะคะไม่ค่อย ขี้โม้เท่าไหร่นะคะ ดูลึกลับ ดูมีอะไรที่แบบน่าค้นหาจังเลยนะคะ คนคนนี้ตอบโจทย์นะคะ มีความอบอุ่นนะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นด้วยนะคะ คนนี้ตอบโจทย์ เด็กถือถ้วยค่ะ Knight of Wands 9 เหรียญ 4 ไม้ 6 ถ้วยค่ะ พลังงานเอาคำนะคะ แม่หมอมองว่าตัวของเพื่อนเองค่ะ อาจจะยังคงมีบาดแผลนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกเสียใจจากเรื่องราวในอดีตเนาะ ตัวตนของเราได้เป็นไพ่10 ดาบนะคะ รวมถึงมีไพ่9เหรียญมาบอกว่าตอนนี้ก็มีความสุขดีนะ กับการใช้ชีวิตกับเพื่อน กับคนรอบตัวนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ซึ่งเราเองอะค่ะ อาจจะยังคงมีใครสักคนหนึ่งที่เรายังเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจไหม บางคนอาจจะยังไม่ลืมนะคะ คนที่อยู่ในความทรงจำ คนที่ยังอยู่ในส่วนลึกของหัวใจเรานะคะ แม้ว่าตัวของเราค่ะ ก็จะพยายามนะคะ เดินไปข้างหน้า พยายามพาตัวเองเดินไปข้างหน้านะคะ ไม่โฟกัสนะคะ แต่เรื่องของความรู้สึกก็ต้องใช้เวลาถูกไหมนะคะ ต้องใช้เวลาในการเยียวยา แต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าโอ้ตัวเอง move on ไปได้แล้วนะคะ ปักนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่ก็มีคนเข้ามานะคะ แล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาด้วยนะคะ ไพ่6ถ้วยอาจจะมีคนเก่าๆกลับมาวนเวียนนะคะ มากับไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ มีไพ่4ไม้ค่ะ ตัวของเราต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง ยั่งยืนยาวนาน ต้องการอะไรที่มันแบบ ชัดเจนนะคะ ไม่ต้องการอะไรที่แบบมาหายหายผุผุโผล่นะคะ โอเค หากเรานะคะ ก้าวข้ามอดีตได้แล้วเนาะนะคะ แม่หมอมองว่าก็ จะได้พบได้เจอนะคะ ได้คุย มีคนมาให้คุยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนเก่าๆนี้แหละเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของไพ่ Whisper of Love Oracle ค่ะ เขาอยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆคะ Have faith นะคะ Trust your faith in this situation นะคะ Look to your inner strength you are stronger than you realize นะคะ Like attracts like if you long for more love be more loving นะคะ ไพ่ Whisper นะคะ Oracle อยากที่จะกระซิบบอกกับเพื่อนๆนะคะ ว่าจงมีความเชื่อค่ะ เชื่อนะคะ ในความเชื่อที่คุณเจออยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ไม่ว่าเราจะยืนอยู่ในช่วงไหนนะคะของชีวิตช่วงไหนของ ความสัมพันธ์นะคะ จงเชื่อ จงมีความเชื่อและมีความศรัทธานะคะ จงมองไปในความเข้มแข็งภายในของคุณนะคะ คุณเข้มแข็งมากกว่าที่คุณรู้อีกนะ หากคุณนะคะต้องการที่จะรักมากขึ้นนะคะ หากคุณนะคะต้องการที่จะรักนานขึ้นนะคะ จง รักให้มากขึ้น นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดทุกๆท่านเพื่อนๆชาวธนูทุกๆท่านเลยนะคะ พลังงานหน้าไพ่นี้สามารถสลับฝั่งกันได้เป็น vice versa ในฝั่งของคุณและคู่กรณีของคุณนะคะ เป็น vice versa หากเพื่อนๆได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจอย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ